รองเจ้าคณะอำเภอเชียงขวัญ ทำนะ ขอบคุณได้ ประธานสภาวัฒนธรรม ที่บอกว่าในเพื่อท่านสวอยู่ว่า วันนี้ เรื่องตัววันที่28 กรกฎาคมเนาะ วันเฉลิมนี่เข้าผู้ปีเข้าปีอยู่ว่าวันหนึ่งตัวนี้ว่า28 กรกฎาคมปีแล้วไปเนาะ ดำหน้า เอากับลงแขกดำหน้า เกษตรสำคัญมันลงแขกยังลงแขกที่เขาไว้จะเข้าด้วย
ปวดขาค่ะมาบ่ได้ค่ะเจ็บขา
เกษตรอำเภอมาอยู่เนาะ พี่กายเกษตรอำเภออยู่แล้วอยู่นะครับก็ถือว่างานประเพณีของพี่น้องมีหม่องเดียวคืออาจารย์จะเป็นว่ามีหม่องเดียวนี่ละอำเภอเชียงขวัญนี่นะครับผมมีโอกาสมาร่วมเกือบทุกปี ในช่วงที่ภารกิจสำคัญบริมาแต่กับปีถือว่ามาเป็นพิเศษนำนะครับท่านสวแดงนี่ได้ตามมาก่อนนำเป็นช่วงปลูกต้นไม้ปล่อยปลา ท่านสวเกษตรมีความเชี่ยวชาญนอกจากทางด้านการศึกษาแล้วมีความเชี่ยวชาญทางเกษตรนี่ เมียหายยังบ่ดำหน้าหามก้าวนี่ต้องแบบในการต้นแบบในการที่พัฒนาด้านเกษตรฟื้นฟู เกษตรไม่เป็นอำเภอเนาะเห็นหน้า อยู่บ่เห็นหน้าจะคนเดียวนั่งอยู่เฮือนเนี่ยตั้งโทรศัพท์เลยมึงไปว่านก้าให้กูละไปบ่ มึงว่านเขาแล้วพอย่ามเกี่ยวมึงไปเกี่ยวเขาเด้อเดี๋ยวจะกระสอบเป้ามากกันคนนี้คนเกี่ยวมาเงินอะไรพี่น้องอะไรเกษตรเขาจะเป็นหนี้เป็นสินบ่หยุดบ่ยาของเชียงขวัญนี่ มีคลองส่งน้ำฝายเลยนี่ ย่ามน้ำท่วมท่วมมัดโอ้ยเชียงขวัญก็ได้ประโยชน์ก็มูพี่ไปบ่เคยท่วมมีผู้เทียนบ่แต่บ้านเฮานี่ย่ามน้ำท่วมไปบ่เคยแล้งย่ามบ่แล้งไปบ่เคยท่วม อีกน้อยยากแล้วสสวยากแล้วผู้ยิ่งสี่คนนายอำเภอ นายอำเภออีกแล้วลงกลางแม่น้ำที่ น่าจะขอสมอง เป็นเด็กความรถแล้วมาคู่มันเอาล่อพี่น้องมาซอยพ่อสามัคคี นะครับขอกล่าวเรียนว่า มาที่นี่ยากจังเลยนี่ ดอนย่างเหียน ทางรัฐประดงเองทางเที่ยวทางอำเภอเป็นหัวใจทางเที่ยวเพื่อพี่น้องคนดอนวิเวกก็ต้องออกไปนั่ง ขอบคุณพี่น้องคนนี้มีผู้ป่าหนาสาวเด้อ สภาพอยู่นี่นั่งอยู่เอาเงินมือเอาเงินมือนี่บ่ ต้องจะได้เหรอเงินมือน่ะ ข้อแรกอายุ67ปกติ ข้อที่สองนี่คือข้อที่สองคือคนที่จะสวแดงอยู่นี่สวแดงต้องกันกองมากแล้วก็คนอยู่สวขึ้นไปเขาไปสวกันกอง คนไหนยมนาสวฉลาดการสู้เด้อ ยมนาสวแดงเด้อไอ้ด้าเศรษฐาคุณล่ะ ผู้ว่าเราว่ารู้ มา บอกเป็นเจ๊กนี่ให้เอาเงินอยู่กับบ้านเจ้าของ ให้มันหมุนเวียนให้มันห้องอึ้งอึ้งอยู่อึ้งอ่ะอึ้งอ่ะอึ้งอยู่เห็น หมดไปแล้วไปโอ้ยเห็นหางไม่ซื้อของเพื่อแล้วโอ้ย ได้ละที่เพื่อนผู้ ราชาไอ้เป็นสมาชิกคนแต่ละคนมันถือของเงินหมื่นบวยเนี่ยเลยนี่ไอ้บ้านเจ้าของผมว่าท่าน เงินกำไรเหลือกับบ้านของแบ่งกันคุณก็ละหมื่นละหมื่นเลยได้ใช่ป่ะ ท่านนายกรองนายกทั้งหลายทุกคนเห็นเพื่อผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน สำคัญคือพี่น้องก็ต้องเดือดร้อน คุณเราควรจะที่เอาเงินคนเสียค่ารถแบ่ง โอ้ยเงินหมื่นเสียค่ารถเป็นไปครับ300เสียไป300เองครับไอ้ว่าไอ้ของมาส่งลงแล้วก็คุยกัน นะครับอันนี้คือเรื่องพี่น้องเข้าใจส่วนพระคุณเจ้า แต่มีนักบวชกับพระคุณเจ้า พระคุณเจ้าจะผู้เขาบริเวณรับบุญเนาะ แต่รอบชาติไปบวชอาทิตย์นี้ได้ยุไปบวชพระ ใช่ป่ะ ผู้ที่บอกว่าเก่งที่ผู้ให้เอาขึ้นมือพวกเราเราว่าเอา ล้อแดงได้แล้วเป็นราษฎรแล้วผมบ่ได้เป็นตอนมีเงินเดือนเขาไหว ทุกบ้านค่ายไปบอกใช่ป่ะ วันนึงตรงไล่มาว่าตรงไล่มาครูบาอาจารย์ไปหลงเชื่อขึ้นทะเบียนเงิน10,000 บาทเกิดท่านนายกเศรษฐาถูกศาลพิพากษา พ้นไปพรรคเพื่อไทยอยากโกงแล้วผมว่าค่ามาหลายรอบคุณภาพดีพันเขาดี นะครับขายเขาในราคา แค่บาทก็มีพวกทุกแล้วแค่นั้นนะคุณยายเนาะคนนั้นเพื่อคือมูเนาะคนขี่รถเป็นคือมูคนขี่รถเก๋งคือมูเนาะมูวิ่งว่าเท่กี่รถไปนะไอ้วิ่งลงสู่ยางไอ้พ่อเนาะคุณยายเนาะ พวกทุก พ่อแพ้นี่บ้านเฮานะครับ
มา เพิ่นหมดวาระแล้วเพิ่น
ที่มาร่วมกิจกรรมรับมือนี้นะครับถือว่ารักษางานประเพณีอันดีงามไว้นะครับไอ้เขางามงอกเอ้ย ไอ้งอกเอ้ยนะครับเป็นขั้นเข่าตัวอย่าง ของน้องเจ้าเจียงขวัญและพี่น้องเกษตรกรที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการที่พัฒนาอาชีพของเพื่อลดต้นทุนลดรายจ่ายของนะครับขอให้กิจกรรมวันนี้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายต่างๆครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
นะครับก็ตัวแทนท่านนายอำเภอตลอดจนหัวหน้าส่วนทุกคนทุกท่านนะครับ หลังจากนี้เราจะได้ไปปล่อยปลานะครับปล่อยปลาแล้วก็ปลูกป่า นะครับ
พอไปใส่เป็นเหมือนว่าลาแล้วก็อยู่กับพี่กับน้องคือเก่าตอนนี้เป็นประธานองค์กรผู้ใส่น้ำลุ่มน้ำชีนะครับ คุยกับผู้ใหญ่บ้านอยู่นะครับผมที่เคลื่อนในพื้นที่นะครับเพิ่นอยู่ในสภากับส่งต่อให้เพิ่นนะครับเป็นพัฒนาสิ่งแวดล้อมแต่สิ่งแวดล้อมดีน้ำก็ดีถ้าน้ำดีเข้าก็ดีนะครับ
กำลังตำ ผู้แทนเราก็พูดมาสมทบเอา นอกจากทับเมื่อขันว่า วิเวกพ่อได้กินเขา <laughs> เมียงคุณนายท่านได้เพิ่มกระดำหน้าเสียวเนี่ยห้วยโอ้คักกระเด้อเป็นเพี้ยนเด้อนายเพิ่มมือแรกเนี่ยที่ผ้าเขาละอันเสริมสวยแล้วน้องมือแรกเนี่ย <laughs> เมื่อที่ถวายอีกมือแรกอ่ะ ย่างอยู่ได้เพิ่มมือสิ <laughs> ครับเอาขอบคุณสุขูสุคน ขอบคุณคณะพี่น้อง ทั้ง องค์การบริหารส่วนตำบล พระธาตุนะครับ ตั้งแต่ท่านได้ยก
จำได้บ่ครับ
ถวายพระผู้เบียกที่แรง ครับขอบคุณสุขูสุคน ท่านนายกทีมงานท่านรอง ผู้ประสานงานผู้เอกกับเขากับน้ำมาซอยกัน โอ้ ว่าไม่ได้ตะปลา เนื้อกับพี่ตัวนี้เนี่ย ร่องสีนาสีวัฒนธรรม มา เอาเบิ้งขอบคุณ น้ำยาเด้อเห็นเอาขอบคุณท่านสสแล้ว กับเขาพร้อมตำบักหุ่ง
ยกขึ้นเลยครับ ครับผม
ก้อยทอดเนื้อ
โอ้สุดยอดเลยครับเนี่ยครับท่านสส
ขอบคุณแม่ครัวผู้เฮ็ดอาหารการกินพอครัว
ขวัญใจชาวบ้านนะครับขวัญใจประชาชนเขต 2ช่วงนี้ครับมาลงแขกดำหน้าน้ำพี่น้องตัวครับนี่แหละครับเพิ่นว่า
สุขูสุคน ผู้ลกกา เก่งๆน้อยย่ามใดก็ได้ อ่อนซ่อนพี่น้องเจ้า
ยามไหนก็สร้างคิดแตะฮอดพี่น้องว่าซั่นว่า
อำเภอเชียงขวัญเจ้าตำบลพระธาตุ
ลงแขกดำหน้าก็คิดฮอดปั๊บเลยว่าซั่นว่าต้องมาสุปีครับขอบคุณท่านสสมากครับขอบคุณครับผมขอบคุณคร
โอ้ทักษิณกับลกกาพนาเพิ่นว่าโอ้ยเก่งแท้ ไม่ทักัษิณ
บ ครับขอบคุณครับผม
อดีตนายกที่ทักษิณบ้านดอนวิเวกเข้าดีละ
ครับผมครับผม นี่แหละครับชาวบ้านลงแขกดำนา สมือสมัยใหม่เด้ สมัยใหม่เด้วันนี้
นี่ครับมันเป็น มันแซ่บเลยก้อยปลา
มันหมดแล้ว
ก้อยเนื้อนะจ้าเด้อก้อยเนื้อ
แซ่บครับแซ่บครับ
แซ่บอีหลีก้อยเนื้อ
แซ่บ
แซ่บแห้ง
แซ่บแรงแซ่บแรง
อันกินข้าวเด้อค่ะ
แซ่บแห้ง
เชิญท่านกินข้าวนำ
แซ่บแห้งแซ่บแห้ง
เชิญท่านกินข้าวนำนะจ้า
โอ้
เออคือ
โอ้ โอ้ โอ้นอโอ้โอ้นอโอ้โอ้โอ้นอโอ้โอ้โอ้นอโอ้นอโอ้นอ
นี่ครับลงแขกดำนาชาวอีสานบ้านเฮาสมัยเก่า ครับ สุดยอดเลยครับ นี่นะครับตำบักหุ่งลีลา แต่ว่าลีลาบ่ออกมื้อนี้เมื่อยว่าซั่น
ดำหน้าเชียงขวัญได้จ้านี่
ลาบ่ออกมื้อนี้
ที่หนึ่งได้นี่ที่หนึ่งตำบลพระธาตุ
ที่หนึ่งพระธาตุแต่ว่ามื้อนี้ที่สองพระธาตุ
มื้อนี้คือสิมันที่โหลจ้ามันบ่ออก
ว่า ลีลาไม่ได้ลีลาไม่ได้
เจ้าสิมากินเจ้า
คนละไม้ละมือว่าซั่นเพิ่นว่า
เจ้าได้สินั้นทันที
เอาลูกโตๆรสหวานแค่เอาไม่เคยเนี่ยนะเดี๋ยวก่อน
ยอดเลย
ส้มตำนะคะ
ไม่ใช่เสียด ไม่ใช่เสียด เจ้าพิษเกียงเฮ็ดหยังก็จะร้องกันด้วย กินข้าวอยู่
ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง มีการมีงานเลี้ยงคุณบ่ออกบอกว่าถึง ทีมงานสสดรฉลาดขามช่วม เชียง บาเชียงไรพี่น้องนี่ละ
เชิญเลยครับ
วันนี้ ได้มาร่วมกิจกรรม ของพี่น้องชาวตำบลพระธาตุ ของบ้านวิเวกดอนวิเวกนะครับ โดยคณะผู้ปกครอง พร้อมด้วยคณะ ซึ่งมี ท่านนายอำเภอเชียงขวัญ พร้อมด้วยคุณนายท่าน นายกอบต.พระธาตุท่านสจ.นะครับ และ พี่น้อง ประชาชนชาวตำบลพระธาตุพี่น้องบ้านดอนวิเวก ซึ่งเป็นงานประเพณี จะสืบเนื่องกันมา นะครับวันที่ 28 กรกฎาคมนี่ เป็นวันคล้ายพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่ 10 แต่ที่นี่ได้จัดกิจกรรม ลงแขกดำนา ซึ่งเป็นพื้นที่นาของวัดบ้านดอนวิเวกนะครับ ทำทุกปีมาและปีนี้นอกเหนือจากการ ดำนาแล้วยังมีท่านอดีตสวได้นำกล้าพันธุ์กล้าไม้ และพันธุ์ปลามาปล่อย จำนวนมากเพื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน นะครับนี่เป็นส่วนหนึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งที่พี่น้องเกษตรกรของเราได้ ทิ้งไปนาน ไม่มีกี่พื้นที่นะครับที่จัดกิจกรรมอย่างนี้ พื้นที่อำเภอเชียงขวัญโดยการนำของท่านพระครู รองเจ้าคณะอำเภอเชียงขวัญนี่ได้จัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะครับต้องเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องชาวนาอย่างยิ่ง นะครับ ส่วนที่ พี่น้องมาช่วยปักดำก็ได้ความร่วมมือจากพี่น้องทุกหมู่เหล่าขอขอบคุณด้วยความจริงใจนะครับ ส่วนเรื่องที่ปีนี้นี่ น้ำมาเร็วผิดปกติ นะครับเดือนกรกฎาคมก็น้ำมาแล้ว เนื่องจากความเกิดความแปรปรวนทางภูมิอากาศ นะครับนั้นขอฝากพี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องอยู่ริมแม่น้ำสายสำคัญนะครับริมแม่น้ำชี ซึ่งมีน้ำที่มีความเสี่ยงต่อน้ำท่วม ซึ่ง ทางหน่วยงานของรัฐ ก็ให้เตือน ภัยล่วงหน้านะครับให้นำของขึ้นที่สูงไว้ล่วงหน้า และพี่น้องมีความชำนาญอยู่ นะครับแต่ขอ กรุณาว่า ปีนี้มันน้ำมาเร็วผิดปกติครับหน่วยงานของรัฐก็ทุก องค์กรก็พยายามจะช่วยเหลือพี่น้องนะครับสุดความสามารถนะครับขอพี่น้องได้ระมัดระวัง และน้ำหลากด้วยนะครับ
เรียนท่านสสแล้วก็ท่านสลัดช่วงแล้วก็ท่านนายกอบตนะคะนายกอบตพระธาตุนะคะแล้วก็ผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นทุกท่านนะคะวันนี้ก็เจอกันทุกปีนะคะ งานเป็นงานพระราชกุศลในงานทำเกี่ยวกับการเกษตรงานดำนาแล้วก็มีปล่อยปลานะคะยังไงก็ เหมือนกับท่านสสก็คือแสดงความเป็นห่วงแล้วก็ฝากประชาชนเตรียมพร้อมนะคะในการรับน้ำของเรานะคะในส่วนของอบจร้อยเอ็ดเองนะคะทางท่านนายกอบจร้อยเอ็ดก็เป็นห่วง พี่น้องประชาชนได้เตรียมการให้กองป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร้อยเอ็ดเตรียมการช่วยเหลือพี่น้องอย่างเต็มที่นะคะไม่ว่าจะเป็น ป้องกันก่อนถ้าช่วยไม่ทันก็เป็นการเยียวยาอีกครั้งหนึ่งค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้พ่อพี่น้องทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับผมขอบคุณ